สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะมาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้พ่อแม่พี่น้อง อย่าละสายตาเด้เจ็ดเซียนดังค่ะสิเอามาลงให้หมดเลย เพราะว่าของมาดามคำนวณลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ของมาดามคำนวณกับเลขเด่นประจำวันลงให้แล้วไปติดตามชมกันได้เนาะค่ะ เพราะว่ามาดามสิมาลงให้หมดทุกเซียน เพื่อว่ามาดามสิบ่ได้สรุปเนาะ เพื่อว่ามาดามสิบ่ได้สรุปอาจจะยากในการเดินทางหรือจังใดแบบใดบ่ยังบ่ทัน อันนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องแพลนไว้ว่าสิไปเที่ยวได้อบัดนี้ สิไปอัน รีแลกซ์จักหน่อยเมื่อยกับการทำงาน สิไป relax plan ไว้แล้วว่าสิไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะเว้าสู่ฟังก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเพราะบัดสิว่าคือบ่เห็นลงให้มาดามสิฟ้าวสรุปให้เลย แล้วอย่าลืม แคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า รัฐบาลไทยยังอีกยาวไกลอีกหลายมือเนาะค่ะเนาะยังอีกหลายมือซัวสิออก ของเลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ แบบไม่ต้องกลับ รัฐบาลไทยนั่นลิ้นคล้องกันแล้วเด้หลายหลายอย่างหลายทั้งเล่าวทั้งน้อยทั้ง เล่าวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องกันเลยเป็นลิ้นพันๆกันรัฐบาลไทยเข้าไปแปดเจ็ดตรงๆสูตรตัดก็เข้าไปแปดเจ็ดตรงๆให้ตัวเน้นตัวจอไปมีเข้าตัวเน้นตัวจอมัดทั้งสอง ทางพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดให้แค่สามหางแต่ว่ามื้อนี้สิมาสรุปแต่สูตรเต็มเด้อค่ะเด้อ จะมาสรุปสูตรเต็มให้ก่อน สูตรตัดจังสิมาสรุปที่หลังของเลขมีที่มาของเพิ่นเข้าไปเต็มๆแล้วก็ล็อกกิกเนาะสูตรตัด สูตรตัดเพิ่นเข้าไปศูนย์เก้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับ ของล็อกกิกพารวยสูตรตัดล่อเด้อค่ะเด้อ เฮามาเบิ่งสูตรเต็มไปก่อนสิสรุปสูตรเต็มให้แล้วก็สิ ล่อไปก่อนเดี๋ยวสิสรุปสูตรตัดเนาะค่ะเนาะงวดก่อนของเพิ่นก็บ่หลุดเด้อค่ะเด้อศูนย์ยังมาให้เห็นนะคะจับคู่ให้ไม่ถึงให้ศูนย์ห้าออกศูนย์หกพ่อแม่พี่น้องของเลขมีที่มาอ่ะมื้อนี้ยาวๆไปนำกัน จัดไปเลยบานนี้มาติดตามชม มาติดตามชมไปเลยเนาะค่ะเนาะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไป จะได้บ่ต้องถามหาว่ามาดามลงไปลงไปเห็นทุกคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มารัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งที่จะถึงนะคะ เลขมีที่มาให้มาวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดสองตัวแปดหาง แต่เน้นให้แค่สี่หางเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมว่าของเพื่อนเขาตัวเน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอเขียนค่ะเขียนผู้เขียนเนาะยับมาไกลๆสิได้ยินเสียงมาดามชัดเจนเนาะค่ะเนาะ สองตัวแปดหางก็จะมีสามหกสี่หกเจ็ดหก แปดหก สามเจ็ด สี่เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด สามตัวสามหาง เก้าสาม หก เก้าสามเจ็ด เก้าสี่เจ็ด สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สามหก สามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ เก้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าสี่เจ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขล็อกจิกผ้ารวยพ่อแม่พี่น้อง อันสูตรเต็มบ่เขาเนาะ สูตรเต็มเพิ่นบ่เขาเพิ่นเข้าสูตรตัดของล็อกจิกผ้ารวยที่มาดามให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เนาะสูตรตัดเพิ่นเนาะค่ะ สูตรตัดนะคะรอก่อนนะสูตรตัดเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะเฮามาเบิ่งว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่สูตรเต็ม งวดนี้ให้บนคือบนนะสามไม่เห็นแต่มาหลักลอยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าออกแปดแปดเนาะ แล้วงวดที่ผ่านมาเจ็ดไหลางกับมาลางพ่อแม่พี่น้องถือว่าแม่นนะเลขวิ่งเนาะ ถือ ถือว่าแม่นใช้ได้เลขวิ่งเลขแลนเนาะ มื้อนี้มาตามต่อ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดรัฐบาลไทยโอ้บ่แม่นรูดพ่อแม่พี่น้องวิ่งบนล่าง เพิ่นให้เป็นบนล่างไปเลยเพิ่นว่ามาดามบ่แยกให้ดอกเด้องวดนี้ซั่นเอาแบบนี้ไปเลยแล้วก็สูตรตัดเต็มๆไปเลยค่ะว่าซั่น อ่ะเพิ่นเน้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้แค่สามหาง รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งที่จะถึงนะคะวิ่งบนล่างเจ็ดกับแปดสองตัวหกหาง เจ็ดหกเจ็ดแปดสามเอ้ยเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามเด้อค่ะเด้อ ห้าแปดสามแปดหกแปด สามตัวสามหาง ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดหนึ่งสามแปดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองสองตัวเน้นไปสามหาง เจ็ดหก ห้าแปดหกแปดสามตัวเน้นสองหางห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดเอามิตรเลขอันพี่น้องตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเลขเบิ้ลเลขตองเนาะ ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดอ้าวคันแม่น คันแม่นเล่นอันนั้นก็สิสเตทพุ่นเด้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาดามเจ้าคือฮู้จักเบิดซุอย่างเด้อติเอ้าจักแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นเล่นเพิ่นนั่นดำบอกดำมีก็สเตทเนาะเพิ่นว่าเนาะ มักไปนั่งแถวนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรู้จักหมดซุแนวนั่นแหละแนวหมู่นี้ ว่าจะตามไหมแค่นั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าว่าอ้าวจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองนะกราบขอบพระคุณหลายๆ ของซอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อไปแต่แปดให้แปดหกออกแปดเจ็ด เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง ให้แปดหกออกแปดเจ็ดงวดก่อนกับสามมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะวันนี้ ตามต่อผู้ใดเป็นแฟนครับเอ้าเป็นยังจังเอาอันเลขลับนางฟ้ามาบาดนี้โอ้ยของช่อเชษชัยครับ คุณมาดามค่ะ อ่ะช่อเชษชัยให้มาวันนี้วิ่งบนล่าง รัฐบาลไทยศูนย์กับหกสองตัวหกหางศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า หกแปดหกเจ็ดหกเก้า สามตัวสามหางศูนย์หกแปดสามศูนย์ห้า ศูนย์หกเก้าสองตัวเน้นไปสามหาง เน้นไปที่หกเอ้ยศูนย์หกศูนย์ห้าแล้วก็หกเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะแต่ว่าตัว ไอ้สูตรตัดตัววิ่งตัวรูดเพิ่นผ่านกันแทบทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สูตรตัดเพิ่นเนาะถือว่าเดินอยู่ตัววิ่งตัวรูดจับตามองไว้พ่อแม่พี่น้องจับตามองนะคะจับคู่เฉียดหน้าเฉียดหลังแต่ตัววิ่งตัวรูดมาให้เห็นเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้าตัววิ่งตัวรูดก็มาให้เห็นเจ็ดมาให้เห็นจับคู่ให้เจ็ดเก้าออกเจ็ดแปดพ่อแม่พี่น้อง เฉียดชิวอยู่คือกันได้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเอามือนี้มือใหม่ไปใหม่มันวันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะ ของเลขลับนางฟ้ารัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งให้มา วิ่งบนล่างเจ็ดกับสามสองตัวสี่หางโอ้สองตัวแปดหางเบาคักเบาเนี่ย <laughs> สองตัวแปดหางก็จะมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์สามหนึ่งสามสี่สามแปดสาม สามตัวสามหางหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์สาม เก้าสี่เจ็ดสองตัวเน้นสามหาง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เก้าเจ็ด อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องสามตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์สามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าและไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขมาบ้างแนวทางเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดห้ามพลาดเด้อสายวิ่งสายรูดรัฐบาลไทย ของช่องสุวรรณก็เข้าไป ของช่องสุวรรณกับแปดมาให้เห็นจับคู่แปดหกออกแปดเจ็ดแต้มเดียวคือกัน แปดหกออกแปดเจ็ด งวดก่อนของเพิ่นก็มาให้เห็น รู้สึกว่าตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะจับตามองตัววิ่งตัวรูดค่ะจับตามองตัววิ่งตัวรูด ของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างหนึ่งกับหกสองตัว หกหาง หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดหกสี่หกห้าหกแปด สามตัวสามหาง เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งแปดสองหกแปดสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็หกแปดสามตัวเน้นสองหางพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดหนึ่งแปด สองหกแปดเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณอย่าลืมว่าตัววิ่งตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแคปหน้าจอหรือเขียนไว้แล้วเอาไปร่วมกันว่าของ ไปส้นกับ อันใดมากที่สุดเนาะ ส้นกับตัวใดมากที่สุดเฮาสิได้เอาไว้เป็นแนวทางสัวสิฮอด อ่ารัฐบาลไทยออกกะสิโดนมืออยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ใช้เวลาเอาไปไว้ฝันเนาะค่ะเนาะชอบของไผตามของคนนั้นเนาะ ของเซียนหนุ่มงวดก่อนหน้านั้นเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเข้าทั้งสูตรตัดสูตรเต็มเด้งวดก่อนนี่ งวดที่ผ่านมาบ่วยแต่ว่าหมู่จับตามองหลุดปุดบัดนึงพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มรัฐบาลไทย งวดก่อนวันที่สองเดือนห้า เข้าไปศูนย์หกหกศูนย์เข้าตัวเน้นตัวจอทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มคือกันกับของเลขมีที่มา แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกที่ผ่านมาขาดกระจุย มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้วันนี้วันใหม่ไปใหม่เซียนหนุ่มให้มา รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่ง ที่จะถึงนะคะ วิ่งบนล่างเม็ดเดียวหางเดียวแปดค่ะแปด สองตัว แปดหางหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปด แปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดยังเอาใหม่อยู่บ่เซียนหนุ่มมาบ่เหรอบ่แน่คือกันพ่อแม่พี่น้องขึ้นบนก็เป็นได้เนาะ ขึ้นบนก็เป็นไปได้อ้าวทุกอย่างเกิดขึ้นได้สามตัวสี่หาง เก้าหนึ่งแปดเก้าสามแปดห้า แปดศูนย์ ห้าแปดสาม สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่หนึ่งแปดสามแปดแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์แปดสามค่ะสามตัวเน้นสองหาง เก้าสามแปด ห้าแปดศูนย์นะคะเด้อตัวเน้นตัวจอเพิ่นเนาะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเอาไว้เป็นแนวทาง อย่างไรก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ